ต่อเครื่องเนี่ยไม่ผ่าน คือไม่โกโก้กันดี อันนี้ไม่ใช่ว่านั่นนะ แต่ว่าประเด็นคือคนไทยไม่ได้บริโภคโกโก้เยอะ ทางนี้อ่ะไม่ใช่เหรอ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวไปเปิดงานก็ก่อน
มหกรรมสินค้าเกษตรปลอดภัยเกษตรอินทรีย์วิถีโขทัยค่ะ อย่างเป็นทางชุมชนหลากหลายกลุ่มค่ะที่มาร่วมงานเปิดบูธกิจกรรม บริเวณด้านหน้ามีชากัญชงนะคะแล้วก็ข้าวค่ะจากอำเภอวิสาหกิจชุมชนเกษตรอินทรีย์เลี้ยงปูนาแล้วก็แปรรูปค่ะของอำเภอ
เนี่ย จะมีจัด สิบสองถึงสิบห้า เนี่ยมันจัดได้หรือเปล่ามันมีเรื่องโควิด มีตัวอย่างมีกรอบ บอกให้ผมอยากเป็นตัวแทนจัดจำหน่ายแต่เพียงผู้เดียวในจังหวัดสุโขทัยไอ้จังหวัดพิษณุโลกที่เราไปขายมันก็ว่าไป ตอนที่แล้วไปเมืองทองนะครับนี่แหละ นะครับเราจะทำยังไงมันคุ้มไหมไม่เคยคุยกับพี่เทพนะว่าไปแล้วมันก็รู้ต้นทุน จังหวัดมีหน้าที่คือส่งเพราะเราจะทำเนี่ยมันต้องต้องเอื้อเฟื้อต้องผูกกันทั้งหมดเป็นเหมือนเป็น story อ่ะ ผมยกตัวอย่างอ่ะ ก๋วยเตี๋ยว
ลำพังหน่วยใดหน่วยหนึ่งอ่ะ เดินไม่ถึงเป้าหมายครับ พื้นที่เกษตรเรามีสองล้านกว่าไร่ ขณะนี้เราทำเกษตรอินทรีย์เราดูดูเหมือนง่ายนะครับ ฉะนั้นถ้าเราไม่ได้ความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ไม่ว่าหน่วยงานต้นน้ำหน่วยงานสังกัดกระทรวงเกษตร
คุณป๋าคือ พี่เนตรผลิต สุประสานนพาณิชย์เนี่ยที่ขายจำหน่าย นั้นเรา ครับตลาดมีมากมายครับไม่ต้องกลัวนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจัดมาอย่างที่ท่านผู้
พี่น้องชาวสุโขทัย ก็เรียนเชิญผ่านพี่น้องคนไทยนะครับ จะอยู่ที่ไหนในเมืองไทยหรือต่างประเทศต้องบอกว่าการค้าการขายว่าท่านพาณิชย์เองเนี่ยท่านก็มีมีไลฟ์สดด้วยนะฮะเป็นออนไลน์ผ่านทางช่องของพาณิชย์ของประชาสัมพันธ์ของเกษตรเนี่ยนะครับ ก็จะเชิญชวนพี่น้องเนี่ยอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่นะครับทั้งนักท่องเที่ยวนักธุรกิจแล้วแต่ท่านก็มาร่วม มหกรรมสินค้าเกษตรปลอดภัยเกษตรอินทรีย์วิถีโขทัย ระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง สิบหก มกราคม นะครับก็เราไปค่อม ที่จัดงานพยายามจะค่อมไว้ศุกร์เสาร์ นะครับ สิบหก วันครู ครูก็หยุด ยังไงวันอาทิตย์ก็ไม่ได้สอนอยู่แล้วนะท่านจะได้มาเที่ยวงานเรา
แอบอินเทรนด์สักนิดนึงขออนุญาตทั้งสามท่านกดไลค์นิดนึงได้ไหมคะให้กับการจัดกิจกรรมเพราะทราบว่าเดี๋ยวท่านจะมีการไลฟ์สดในงานด้วยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวขออนุญาตท่านกดไลค์นิดนึงนะคะ เป็นผ้านุ่งสวยๆของจังหวัดสุโขทัยค่ะขออนุญาตทุกๆท่านกดไลค์อีกสักหนึ่งครั้งได้ไหมคะขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะ กดไลค์อีกสักหนึ่งครั้งค่ะ